บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรเจ้าแห่งมหาสมุทรราชนาวีไทย จักรีนฤเบศรคือชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์จักรี เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือรบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่มีมาในกองทัพเรือไทย
การต่อเรือลำนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากตั้งแต่ปี 2532 ที่เกิดพายุไต้ฝุ่นเกขึ้นที่บริเวณอ่าวไทย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ ในขณะนั้นเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยไม่มีเรือขนาดใหญ่ที่จะสามารถปฏิบัติภารกิจที่จะ ทนคลื่นทนลมในทะเลนั้นได้
เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือที่ต่อในประเทศสเปนและได้เดินทางถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 เป็นเรือที่มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย มีระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกล เป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่ดีที่สุด ใหญ่ที่สุด มีศักยภาพมากที่สุดในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ในเรื่องขีดความสามารถเนี่ยเราถือว่าเรือลำนี้เนี่ยมีอาวุธที่สำคัญก็คือเครื่องบินได้แก่เครื่องบินขึ้นลงทางดิน แล้วก็รวมทั้งเฮลิคอปเตอร์ประจำเรือ
นอกจากแสนยานุภาพของเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วเรือหลวงจักรีนฤเบศรยังเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่สามารถค้นหาและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ไทยเบฟขอบันทึก เรือหลวงจักรีนฤเบศรเจ้าแห่งมหาสมุทรราชนาวีไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน